คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีเพื่อนๆสหายสายปั่นที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับบังในช่องวัยรุ่นตุรกีเช่นเคยเลยนะครับผม นี่เรามากับ W88 นะครับผมมาในเกม ในอำเภอสาวในอำเภอสาวนะครับผมทุน 1,600ซื้อไปเลยเพื่อน bet 10นะ ก่อนไปรับชมผมก็ฝากไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม อีกเช่นเคยเลยคลิปวิดีโอนี้ก็ จัดทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะเพื่อนๆนะ ผมมารีวิวให้ดูเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาดูวันทุน 1,600จะไปที่เท่าไหร่นะเพื่อนๆจะรอดหรือร่วง กับเวลา bonus time นะครับผม ช่วง 2 ทุ่ม จัดปุยดิโอ้โหมีน่าจะเกลือและสภาพนี้ เอ้ยเอาหน่อยเว้ย โอ้โหเคโอ้โหถ้าเคมานะผมบอกให้ รู้จักเลยอะ ถ้าเคมานี่บันเทิง376นะครับผมโอ้โหซื้อ bet 10ไปยังขาดทุนอยู่เลย โอ้โห หมวกไม่มา ทำไมเต็มข้อโอ้โหซื้อ750ขาดทุนนี่ครับงี้ แต่ไม่มากไม่มากแต่ก็ได้อยู่นะเนี่ย100 กว่านะครับผมเพื่อนๆรับรางวัลไปเลยจัดปุย ไป let's go ต่อดีกว่ามั้งไป bet 10นะเพื่อนนะ ส่งท้ายปีใหม่กันซะหน่อยวันนี้ ก็สวัสดีพี่ๆ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมก่อนโตไปเลยครับผมดอกนี้ 1,294 สวยๆนะครับผมรางวัลเมกะเพื่อน โอ้โหเอาเรื่องปรับปุ๊บแตกปั๊บ รู้เรื่องเลยในอำเภอสาว แม่เสือสาว ไหนตาสวย เป็นไรวะเนี่ยกู <laughs> โอ้โหแบบ30ทีเงียบเลย อย่างเงียบ มาแล้วมาแล้วเข้าอีกแล้ว bet 30มาอีกแล้ว ยับวับ วับโอ้โห กดข้ามทีว่าวสะบัดเลยนะ ไหลหน่อย คูณ16โอ้โหไม่ไหลโอ้โห แต่วายเกมเนี้ยโหดนะเพิ่มทีละ8ทีละ8เลยถ้าเกิดมันไหลนะ โอ้โห ยังไงโอ้โหไม่ไหล อะไรอ่ะโอ้โหเกลือ bet 30เกลือ อะไรเนี่ยจะบ้า โอ้โห อะไรเนี่ยตอนนี้ก็บวกอยู่นะบวกอยู่1,100นะเพื่อน บวกอยู่1,100ครับผม โอ้โหดูดิไหลนอกดูไหลนอกดิ ไหลนอกอย่างดี อะไรวะเนี่ย อือหือ ยังไงเพื่อน โอ้โหเข้าอีกแล้วเนี่ยขอหน่อยเว้ยโอ้โหเหลือ1,100แล้วอะ เกือบหลับแล้ว ยังไง ยังไงเออสวย เออไหลไป โอ้ยอีก9หมุนอีก9หมุน ไปต่อไม่รอแล้วนะ อย่าเกลือนะอย่าเค็มนะอย่าเค็มนะในอำเภอในอำเภออย่าเค็มนะ โอ้โห โอ้โหไม่ไหลเลยวะ แกไม่ไหลให้เราเลยเพื่อน โอ้โห เออ ไหลหน่อยเคโอ้โหเคเต็มเลย อือหือ มันน่านะ โอ้โหไป30ได้800โคตรเกลือ โอ้โห bet 50เลยเพื่อน ไม่ไหวกับมันแล้ว อือหือโอ้โห50ยังว่าวเลย เออ สวย เอาเออดี ดีโอ้โหนึกว่าจะไปต่อไหลแค่เนี้ย เออเอาลูกเอาเออ ไปตั้ม ตั้ม สวยบับเขาให้โอ้ย QA ไม่มาวะ 1,140นะผมรางวัลก้อนโตนะเพื่อน เอาหน่อยใครอยากตามก็ ใต้เม้นเลยนะเพื่อนนะ B88โอ้โห scatter 2อัน B88นะเพื่อนนะ โอ้แต่ดอกนี้เต็มจอมับเข้าให้โอ้โห ขวดเหล้าไม่มาวะ เนี่ยตรงกลางเนี่ย เออโอ้โหเป็น50มาแล้วเอาแล้วมา ดอกนี้แหละของกูแล้วแหละต้องเป็นน้องเป็นของกูบ้างแล้วแหละ โอ้โหดอกนี้โอ้โหสวยว่ะอุ้ยดอกนี้บับเข้าให้เต็มตอเต็มคอล้อเต็มแข้งมับ สวยๆครับไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะอย่าให้พูดเยอะ เพราะมันเจ็บคอเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ โอ้โห เต็มข้อเลยครับผมดอกนี้ เฉิดฉายนะครับผม เอาเรื่อง โอ้ย ได้ตังค์กินหนมแล้ว คลิปเดียวนี้ก็จะทำเพื่อความสนุกสนานนะเพื่อนนะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม6,740นะเพื่อนนะเพ่นดีกว่ามั้งบวกแล้วเนี่ยอีก8หมุนเนี่ย อีก8หมุนเนี่ยเพ่นดีกว่ามั้งโหย ทุน1,600นะครับผมโอ้โหหมวกเต็มเลยอ่ะดูดิแต่ละดอก โอ้โห เอ้ย เต็มข้อไหลไปโอ้โหไม่ไหล ไม่ไหล ไหลหน่อยเว้ย ท้อเลยท้อเลยกูท้อเลย เรียบร้อยว้าว ว้าว ว้าวจบข่าว จบไปที่เท่าไหร่เนี่ย 7,640โอ้โห ตั้งหลายหมุน หุ้ย เห็นดีกว่ามั้งเพื่อน โอ้โหท่วมแล้วอ่ะไปดีกว่า ทุนมา1,600ครับผมโอ้โหกำไรก็เกือบหมื่นอ่ะเอาง่ายๆคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนนะสุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกคน